วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
นี่น้องแซนจะมาบอกชอบน้องพอใจจริงๆเหรอคะเนี่ย
โอ้ยน้องทิพย์คะเมื่อคืนมาบอกชอบวันนี้ถือดอกไม้มาด้วยเขาคงไม่มาชวนน้องพอใจไปวัดหรอกค่ะ
ตื่นเต้นแทนน้องพอใจจังเลยอ่ะจะมีผู้ชายมาบอกรัก
คุณพอใจจะไปไหนหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
แล้วคุณทิพย์มาที่ร้านหรือยังครับ
อยู่ข้างในเลยค่ะ เชิญค่ะ
เขาไม่บอกชอบกันหน้าร้านแล้วเหรอคะเขาจะพากันเข้ามาในร้านทำไมอะ
ทุกคนอย่ามีพิรุธค่ะทำไมชวนกันคุยเรื่องสัพเพเหระดินฟ้าอากาศนะคะนั่นอย่ามีพิรุธค่ะ
คุยอะไรดีคุยอะไรดี
ร้อนจังเลยอะแดดร้อนมากเลยวันนี้
อยู่ในร้านไม่มีแดดค่ะ
อันนี้สวยไหมคะพี่หมอนคะอยากได้โซฟาอันนี้
คือว่าคุณแซนเขามาหาพี่ทิพย์นะคะ
อ๋อ
น้องทิพย์คะหรือว่าคุณแซนเขาเห็นน้องทิพย์เป็นญาติผู้ใหญ่ของน้องพอใจคะก็เลยจะมาขอน้องพอใจจากน้องทิพย์
อืม เออคุณแซนคะคืออ่าพี่หมอนคะพี่หมอนเชิญเชิญทางนี้ได้นะคะ
ได้ค่ะ
สักขีพยาน เออถ้าเกิดว่าคุณแซนมีอะไรอยากจะบอกก็คือบอกบอกพี่หมอนได้เลยนะคะเพราะว่าน้องพอใจเนี่ยเขาก็เคารพนับถือพี่หมอนเหมือนเป็นแม่อีกคนนึงอะค่ะ
พี่สาวก็พอไหมคะน้องทิพย์ค่ะแม่มันแก่ไปนิดนะคะ
ค่ะ พี่หมอนนี่เปรียบเหมือนพี่สาวคนโตของพวกเราเลยค่ะ
จะเอาให้พี่แก่ให้ได้ใช่ไหมคะน้องทิพย์ค่ะ พี่สาวเฉยๆค่ะไม่ต้องพี่สาวคนโตค่ะมันแก่เกินไป
ค่ะใช่ค่ะพี่หมอนเป็นพี่สาวของพวกเราทุกคนเลยค่ะ คุณแซนมีอะไรบอกพี่หมอนได้เลยนะคะ
คือว่า ยามโรเบิร์ตเขาฝากดอกไม้มาให้คุณทิพย์นะครับ คุณทิพย์ทำตกไว้
เดี๋ยวนะคะ คือดอกกุหลาบเนี่ยยามโรเบิร์ตฝากมาให้น้องทิพย์เหรอคะ
ครับ
จำได้แล้วค่ะของทิพย์จริงๆด้วยไปทำหล่นไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าขอบคุณนะคะคือทิพย์ช่วยเด็กซื้อดอกไม้มานะคะ
เอครับ มึงอีกแล้วนะ มึงทำพวกกูเกือบเป็นหมาอีกแล้วนะ
นี่จะบอกนะคะว่าน้องแซนเนี่ยเขาจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนเขาเมามาบอกชอบน้องพอใจอ่ะ
ดูจากทรงแล้วเขาจำไม่ได้หรอก
นั่นไงเจ้านายกูฝันเก้ออีกแล้ว
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
หรือว่าเรื่องที่ผมเมาเมื่อคืนผมทำอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่าครับ
ทุกคนคะ หรือว่าเราจะบอกน้องแซนไปว่าเมื่อคืนเขาเมาแล้วมาบอกชอบน้องพอใจดีคะ
ไม่เอาค่ะเขาจำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เราก็จะได้ถามเขาไงว่าลึกๆแล้วเขาชอบน้องพอใจจริงหรือเปล่า เอาไหมพี่จะชงให้
ไม่เอา
หรือว่าเรื่องที่ผมบอกชอบคุณพอใจ
อ้าว จำได้นี่ แล้วตกลงน้องแซน ชอบน้องพอใจจริงๆหรือเปล่าคะ
ชอบจริงครับ
พี่ยม ทุกคนกูขอโทษนะเว้ย ที่ทำให้พวกมึงต้องมาถูกปล้นด้วย
ไม่เป็นไรเลยไอ้ต่อ เดี๋ยวว่าจะโดนปล้นเลย เพื่อนสำหรับกูนะเว้ยกูตายแทนได้
โอ้โห รักเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ถ้าน้องจะฆ่าไอ้ต่อฆ่าพี่ก่อนเลย
โอ้โหพูดซะอยากลองเลย ตบด้วยด้ามปืนสักทีดีไหม
ใจเย็น พี่ก็พูดให้เท่ไปนั่นแหละอย่าเสียเวลาเลยรีบไปทำตามแผนเถอะไป
โอเคพี่ขี้เกียจเล่นแล้วเหมือนกัน มึงอะ จุ๊บหูเพื่อนดิ
ฮะ พี่สั่งให้ไปทำกับไอ้ต่อไม่ใช่มาสั่งพี่เข้าใจหรือเปล่า
มันก็ค่อยไต่ระดับไงพี่มันจะได้เนียนๆจุ๊บหูอะมันแค่ออเดิร์ฟ บอกให้ทำ
ครับครับทำแล้วครับทำแล้วครับเอาหูมาดิ
เฮ้ย เขาบอกให้จุ๊บเฉยๆมึงเอาลิ้นแทรกเข้ามาทำไมเนี่ย
ลิ้นกูมันก็แปลกมันชอบรูเจอรูไม่ได้มันชอบซุกอะ โอ้ย
มึงอะ มานี่
ครับ
ไปหอมหูพี่ต่อด้วย
ฮะ
มองอะไร มองอะไร ก็ไปตอบแทนที่พี่ต่อเขารักไงไปดิ
ครับ
กูมีแผนเว้ย กูว่าเดี๋ยวมึงเอาตัวมันพุ่งชนให้น้องมันล้มไปเลยแล้วเดี๋ยวกูจะไปแย่งปืนจากมันเอง
ไม่ได้ เกิดปืนหล่นลงไปที่พื้นแล้วมันลั่นไปโดนใครตายขึ้นมาทำไงเอา
ไม่ลั่นหรอกนะเชื่อกูวิธีนี้พวกเราจะรอดเว้ย
วางแผนจะสู้เหรอ
โอ้ยเปล่าครับ
วางแผนเหรอ
เปล่าครับ
ไม่ต้องจุ๊บหูแหละ จุ๊บตูดพี่ต่อไปเลย
ฮะ โอ้ย
หรือจะให้ยิงปองแปงพี่แทน
โอ้
ทำสิ
โอ้ครับครับครับ ครับ
ทำทำไปเถอะพี่ เดี๋ยวพอถึงคราวพี่ต่อเดี๋ยวหนูจัดหนักให้เลย
มึงอย่าลืมแผนกูนะ โอเค
เร็วดิ
เออเออเออ
โอ้ย
จุ๊บเราจ้ะ
มันดูเหมือนไม่รักกันเลยอ่ะมันต้องจุ๊บแบบนี้
ฮะโอ้
แบบนี้
โอ้โอ้
นี่ถ้ารักกันมันต้องจุ๊บแบบนี้
โอ้ย พอแล้วจ้ะน้องพอแล้ว ถ้ากดไปกว่านี้พี่หายใจไม่ออกเดี๋ยวพี่ขาดใจตายขาตูดมันนะเด้
พี่อู๊ด มึงว่ามันแปลกๆไหมวะ
นั่นเดี๋ยวพี่น้องครับทำไมไอ้ยมมันโดนอยู่คนเดียวเลยวะ
คิดจะให้กูจุ๊บตูดมึงอะ น้องมันไม่ขอให้กูทำแบบนั้นหรอกไอ้ยม
มึงอย่าบอกนะว่า
โอ้ยนั่นไงกูกะแล้วคิดแล้วว่ามึงต้องโดนหักหลังพี่ยม
เดี๋ยวน้องต่อครับน้องต่อรู้ได้ไงว่าเป็นแผนไอ้ยมเนี่ยพี่น้องครับ
เรื่องนั้นมันมีอยู่ ว่า เชิญครับ เดี๋ยวน้ำปิงปองตามสบายนะเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้
หยุดนะ อย่าขยับ
รีบร้อนจัง ไม่กินน้ำกินท่าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปล้น
ฉันไม่ตลกด้วยนะ ไม่กลัวโดนยิงเลย
ยิงไม่กลัว กลัวไม่ยิง
อย่าเข้ามา ฉันยิงจริงด้วย
แผนในพี่ยมมันใช่ไหม
ฉันปล้นจริงๆ
จะปล้นทรัพย์ หรือว่าปล้นใจ ปืนปลอม พี่รู้
พี่ต่อรู้ได้ยังไงอะ
เพราะก่อนที่น้องจะเข้ามาในร้านเนี่ยไอ้วอกมาชวนพวกพี่ไปนวด แต่พี่ยมมันก็ไม่ยอมไปปฏิเสธอยู่นั่นแหละ แต่พอน้องเดินเข้ามามันก็คะยั้นคะยอให้พี่จีบน้อง พอพี่ไม่ไปมันก็ไปลากน้องมาที่โต๊ะ แค่นี้พี่ก็รู้แล้วว่าน้องเนี่ยต้องอยู่ในแผนของมัน
หนูก็ว่าอยู่ พี่ต่อไม่น่าจะเป็นคนใจง่ายนะคะ พอหนูชวนปุ๊บ พี่ต่อก็ออกมาเลยอะ
พี่ไม่ใช่คนใจง่ายหรอก แต่ใจพี่ มันเกเร
วัยรุ่นซะด้วย ที่บอกว่าใจเกเรเนี่ย เกเรจนมีเจ้าของหรือยังคะ
ยังเลย
งั้นปิงปองขอเป็นเจ้าของชั่วคราวได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ก็ต้องบอกพี่ก่อนนะ ว่าแผนต่อไปของพี่ยงเนี่ยมันจะทำอะไร
ได้ค่ะ แต่ปิงปองขอบอกในห้องได้ไหมคะ